สวัสดีครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจะจอดให้เหลาน้อย ลงบ้านอยู่นี่ โอ้ ใครนี่เราใครนี่ อันนี้ใคร
พี่เคย
พี่เคย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพาแม่ไปหาหมอก่อน
มาถึงเมื่อไหร่
มาถึงเมื่อวานตอนเช้า
นี่
ครับ
รถเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อ
ไหนเหลาน้อยอ่ะ
ฮะ ไม่ได้มา
เอาเราไม่ได้มา จริงบ่
ไม่เป็นไร
แกไม่สบายหมอให้หมอนัดไปหา
บอก อ๋อ
หมอก่อน
หยุดงานกี่วันนี่
ก็หยุดถึงวันที่3ครับ
ถึงวันที่3
ครับกลับประมาณที่2
อ๋อ พี่เคย มิว มานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่
อะไร
ไอ้น้องไม่ใช่มันได้เมียใหม่แล้วบอก
มา
ฮะ
ไม่มี
บอ จริงไหม
จริง เมียใหม่ที่ไหน
อี
เมียสวยขนาดนี้จะเอาใหม่อยู่เหรอ
วันนั้นโทรไปได้ยินเสียงใครไม่รู้
เอ๊ะไม่ใช่ เอาไปไหนเนี่ย
เช็คดูดีๆฮะ
เอาไปไหนเนี่ย
เอามาสร้างบ้านให้เราเนี่ย
อ๋อ
เอาบริจาคศาลา
อ๋ออุ้ยหนอพูดไปทั่ว
<laughs> เดี๋ยวลงไปหายายใส่ก่อน ยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไร เป็นไร
เดี๋ยวคนเป็นไข้ไง
เป็นลำไส้อักเสบ
อ๋อลำไส้อักเสบ
จ้า ไปหาหมอหมอนัด
ไอ้น้องไม่มาบ่
มาน่าจะมาคืนนี้แหละ
มายัง ฮะ
มาคืนนี้แหละ
มารถอะไร
เอารถตู้
วารถตู้
เขากำลังเอารถไปซ่อมมั้ง
พอ
ไปจอดซ่อม
นิ้งนอง
มาคนเดียวเหรอ
นู้นมาไกลเรา
พูด
ดูบ้านเหลาน้อย <coughs> โอ้ ไงมันล่ะไปไหนแล้วเข้าห้องน้ำบ่เมื่อกี้ ไปทางไหนลืมขึ้นรถแล้ว <coughs> ไหนมันวะ ขึ้นรถเลยบ่ อ้าวไม่เห็นนี่หว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันเดินไป เฮ้ย <coughs> โอ้หลุดตัวนี้ โอ้ยตายตายตาย มันหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่นี่โอ้มันรวมนี่ โอ้ โอ้ <coughs> นี่ต้องหาน็อตใส่แล้วนี่ ไม่ได้ด้วยนี่ รวม ขับไปหล่นยังไงงานเข้าเลย อึ๊บ เดี๋ยวไปก่อนเหลาเลยดีกว่า ตรงนี้เองเดี๋ยวให้มันเดินไปแล้วกันเนาะ นี่ครับ บ้านนิ่งหน่องกับบ้านผมก็เอ้ยไม่ใช่อันนี้บ้าน แม่ยายนิ้งหน่องอยู่ใกล้ๆกันครับบ้านผม มีใครอยู่บ้านมานอกนี่ เอ้ย ถนนคือพังเร็วเถอะ อุ้ยไม่มีใครอยู่ดิ สงสัยไปศาลาหมดแล้วมั้งนี่ ไม่มีใครอยู่ครับ ลงไปดูก่อนสิ ไม่มีใครอยู่ น่าจะไปศาลาหมดแล้ว ดำ ไม่มีใครอยู่เลย โอ้สวัสดีครับ ผมไปนะ โอ้จีรถลิงค่ะ จีรถลิงนี่ค่ะ เกี่ยวว่าขี่รถเล่น น่าจะไปที่ศาลาหมู่บ้านหมดแล้วล่ะ ไม่มีใครอยู่เลย รถไถก็ไม่มี โอ้ดูไม้นี่ไหม อันตรายแท้วะ คาดสายไฟเลยอะ พ่อ ได้ล่ะ บ้านครับ ตรงนี้เป็นบ้านเกิดเลยนะเนี่ยตรงนี้เลยนี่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  ตรงนี้เลยนะครับนี่ เป็นบ้านเกิดเลย แล้วก็ ทางเข้าไม่ใช่ตรงนี้ครับ ทางเข้าแต่ก่อนอยู่นี่ นี่ ทางเข้าแต่ก่อนจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ อันนี้เก็บเปลี่ยนทางใหม่พอรื้อบ้านออก ก็เปลี่ยนทางเข้าใหม่ตรงนี้ สมัยแต่ก่อนดินก็จะลึกมากเลยครับเนี่ย ต่ำ ประมาณนี้เลยอะประมาณร่องน้ำเนี่ย แต่ยุงนี้นานแล้วครับตั้งแต่ เดิมเลยครับเกิดมาก็เห็นเลยยุง ทำการดีดขึ้น ใช่เราเนาะนี่ เราเข้าห้องน้ำ วัวก็ไม่อยู่ อ๋อลุงสวัสดีครับ นากิกะอันนี้กิราตรา กิเธอพปานะ ฮะ อินด่วนกำลังตามมาครับ โอ้โหไวไฟอย่างงี้แม่งโคตรเสียวเลย กลัวเด็กน้อยมันดื้อๆไหมมันไป จุดที่เดียวไหมไปหมดเลยแหละ เอ้าล้อมหายไปไหนล่ะ มิดซีรีเลย เพิ่งใส่ขี้เตก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมโทรไปถามดู แม่ก่อนว่าแกอยู่ที่ไหน ให้ไปที่ศาลาเลยไหม